อุ้ยภาพสวยมาก ภาพสวยจัดๆเลย อู้ดูดีอ่ะ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza วันนี้กันที่หน้าเว็บ Roblox นะฮะกับ Counter Blox นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนเล่นกันเยอะ คนรู้จักกันเยอะนะสำหรับใน Roblox นะครับผมซึ่งเอออยากจะมาลองดูว่าถ้าเกิดปรับภาพแบบโคตรสวย มันจะสวยขนาดไหนนะครับไม่เคยลองเลยกับเกมนี้แล้วก็ไม่เล่นแล้วด้วยไม่ได้เล่นนานเลยนะผมไม่ได้เล่นด้วยคือไม่ได้เล่นนานเลยฮะเออที่อัดคลิปตั้งแต่ตอนนู้นนะฮะเออมาลองเล่นกันหน่อยครับแบบปรับแบบภาพโคตรสวยลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนไปลุยมาโอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วนะเดี๋ยวผมไปเล่นในส่วนของ deathmatch แล้วกันเพราะเล่นธรรมดาเดี๋ยวอาจจะนานนะครับผมไปชื่นชมภาพใน deathmatch กันดีกว่าโอ้โหนี่เปิดมาแล้วนี่คือภาพแบบสีสันสวยงามตะการตา มา เอาหน่อยเอาหน่อย เล่นโอ้โหทำไมตำรวจมันมีแค่นี้เล่นตำรวจแล้วกันมาวู้ แป๊บนึงเพื่อนก่อนจะชื่นชมกับปืนไว้ก่อนจะชื่นชมกับภาพอุ้ยภาพสวยมาก ภาพสวยจัดๆเลย อู้ดูดีอ่ะ ตายครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ภาพสวย พอพอเล่นเกมประเภทนี้แล้วแบบภาพมันสวยๆรู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกรู้สึกสนุกดีนะ อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนโดนไหมน่ะ เกิดนี้ก็ได้เหรอครับโทษที เฮ้ยปิงเขาเยอะกว่าเราหรือปิงเขาน้อยกว่าเราวะ อะไรอะไรเนี่ย เออโอเค ตรงนี้มี snipe ครับ snipe เป็ดด้วย reload เออเออ โอ้ดูดูภาพเดี๋ยวทุกคน ภาพมันสวยมากผมว่ามันสวยกว่า Phantom Forces อีกนะเออดูส่วนตัว นะครับ ดูภาพเดี๋ยวทุกคน ดูดีจัดจัด เพื่อนยิงกับใครอยู่นะ โอ๊บ โอ้ my god ตายครับโอ้เพื่อนตับ ยิงเพื่อนตายเหรอ เอ้า ไม่ผมทำไม แต่การยิงก็ยังเป็นเคาน์เตอร์อยู่นะยิงยังไงก็เคาน์เตอร์นะครับทุกคนอ้าวชนะแล้วอ้าวจบเกม เลยเว้ย warm ไหม warm warm ก่อน warm สักเกมหนึ่งนะเออ โหภาพสวยจริง <laughs> อืออือ เล่นโจรกันบ้างดีกว่า โจรมีปืนอะไรบ้างครับ ต้อง เอ เค เลยครับเล่นโจรอ่ะเอ้ยโหดูภาพเนี่ย โอ้โหสะท้อนยันเป้าครับทุกคน อู้ สุดยอดสะท้อนยันเป้าอ่ะแล้วกัน สะท้อนเดือดขนาดไหน <laughs> เป้าอย่าสะท้อนเลยครับแม่ เอฟ พี เอส ผมนี่หกสิบกว่าเองเหรอ สุดยอด โอ้โห ยิงก่อนจริงปะเนี่ยถามจริงอ๋อแบบมี protect ไงมี protect มีจุดเกิดมีจุดอันนี้จุดเกิดอยู่ โอ้เอาเอาเอา อะไรวะ เอ้า เอ้า อ๋อ วอร์ม วอร์ม <laughs> ผมก็ว่า เอ๊ะ อะไรวะ เฮ้ย เล่นนี่ดีกว่า อุ้ย นี่ก็สวย อะ ว้าว ปืนมันออกใช่ไหมเออ ออกครับ ลืมไปว่ายิงมาเคาน์เตอร์นะครับ กระสุนมันจะกระจายขึ้นจักรวาลหนึ่งนะ อ่า ไม่โดนเลยครับทุกคน ยี่โดนบ้างไหมเนี่ย ผมว่าพอเป็นปืนนี้แล้วเล็งเป้านี้ผมว่าโคตรลำบากเลยครับ ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งฮะ อ่า โอเค reload อึ๊บ ชึบชึบโอ้โห สวย ชื่นชมแต่ภาพครับตอนนี้ ภาพสวยจริงนะฮะ ภาพแบบ ดูเป็นเกมแบบ เกมแบบดูแบบหรูหรานะ เอ เอ เลยครับ Triple A ภาพสะท้อนนะ เออ โดนไหมน่ะ ไม่โดนเลยเหรอ ปืนจริงปะเนี่ย มานี่แน่นอนใช่ผม เอา บทจะโดนก็เข้าหัวเฉย อะไรวะเนี่ย วีชูวาชวับ ชึบชึบมา เออ สวยไง ผมยิงขาน่ะ ไม่โดนหัวได้ไงวะ เออ ส่งเข้าไปเคาน์เตอร์ครับผม <laughs> เอ้า นู่นเหรอ นู่นคนเหรอ ผมโดนใครยิงวะ เอ้า อะไรวะ โอเค reload ยิงผมทำไมเนี่ย เฮ้ย มันได้แต้มเหรอ ยิงยิงกันเองก็ได้แต้มเหรอครับ เอ๊ะ ฝั่งนู้นออกไปแล้วอะ อะไรกันครับเนี่ย มันยิงผมก่อนนะ นี่ผมเจออะไรเนี่ย ผมเจออะไรครับ ฮะ อะไรหนาวเพื่อน ฮะ อะไรหนอเออ เออ เออ เดี๋ยวเพื่อน มันยิงเราก่อนนะ มันยิงเราก่อนนะ เออ โอ้ โอ้ โอเค โห เห็นเงาสะท้อนแล้วบอกเลยว่าอะไรสุดจัดประหลัดบอกมากๆ แต่ว่าคนเล่นเกมนี้เขาไม่ค่อยเล่นเดธแมทกันหรอครับ อันนี้คือผมไม่รู้นะ เพราะปกติผมก็ไม่เคยมาเล่นเลยนะ เออ โอเค เอา reload เออ นี่สไนยังไหม อ่ะ โอเค มีคนเกิดปะ เอ้า อะ อ่ะ ผมจะเลิกยิงมันนะ อ่ะ ลองดูครับ ผมจะเลิกยิงมันนะ ดูว่ามันจะยิงผมต่อไหม อ๋อ โอเคครับผม ได้เลยเพื่อน ไอ้ยาโหเป้าเป้านี้เล็งช้าอยู่นะฮะกว่าจะเล็งทีละนัดนี่บอกเลยว่านานอ๊บ สรุปยิงกันเองได้ใช่ไหม ไปลองเกกันดูดิฮะมันได้แต้มใช่ไหมทุกคน ถ้าได้แต้มผมจะได้ยิงนะอันนี้ผมไม่รู้ไง ที่ผมเท่าไหร่ละ แปดคิวนะฮะเอาลองดูนะ ว้าวฮะ น่าใช่แหละครับน่ายิงแล้วได้แต้มนะ เออมันน่ายิงได้แต้มปะเคาน์เตอร์เออได้แหละนะครับแค่ว่าตำรวจกับโจรคือมันแค่เลือกเฉยๆเออ เออไม่เล่นนานเนี่ยโทษที ปืนจริงปะเนี่ย เออผมก็งอแงเองนะโทษที <laughs> ไม่ได้เล่นนานจริงนะคือผมไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์นานแล้วครับ คือแบบไม่รู้ระบบเลยฮะตอนนี้ อืมแกแกแกยิงฉัน เออเกกันเกกันนะหลายๆคนเรียกกันว่าปืนนี้มันคือปืนเกกันขวามือมี โอ้เงาสะท้อนนี่มันดูดีจริงๆครับ โอ้สะท้อนอย่างชื่อ เออมาดิเพื่อน เออดิเพื่อนมาดิมาดิอย่าฮึบโอ้ยเพื่อนใครยิงมา ข้างหน้ามีอ่ะ ถ้ามีคนยิงกันครับผมจะไปยิงมัน แต่มันไม่ตายเหรอครับอ๋อมันแบบเพิ่งเกิดไง <laughs> โปรเทค โปรเทค เฮ้ย ฮึบเออเออเออจะโอเค โอเค เอ้ย ปืนดี เออเออเปลี่ยนปืนบ้างเปลี่ยนปืนบ้างเอาอะไรดีกาลิวไหมกาลิวเออกาลิวอ่ะโอเค เออมา กาลิวโตอืมชึบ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  อะไรวะน่ะ เออตายครับ ตายครับ reload อึ๊บอือ อ่ะ ว้าวโหดจัดจัดเฮ้ยลูกบอลด้วย โอ้ลูกบอลเด้งนะครับทุกคนเออ reload เคาน์เตอร์ปึ้ง reload นี่ต้อง reload อย่างนี้เคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์เป็นเกมที่ reload กันอย่างนี้จริงๆอะเอ้า อ่าโอเค ตอนยิงต้องนั่งด้วยนะเคาน์เตอร์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่โดน อ่าเห็นไหมบอกแล้ว reload อึ๊บ เอาตายดิเพื่อน อุ้ยโดนหัวเฉย เอา ปืนปลอมปะเนี่ย <laughs> โดนได้อ๋อนึกว่าจะไม่โดนซะละโอเค อ่าเออมา เออมาเด้มาเด้มาเด้อย่าให้ผมโหดอย่าให้ผมโหดนี่ ภาพสวยแล้วนะครับพอเริ่มเล่นเป็นโอเค ยิงมันอยู่ ไอ้เจ็บเปล่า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  ลองเล่นอ้าวจะลองเล่นเอ็มจีหน่อย ว่าไงเพื่อน reload อึ๊บ อืม เออหมดไปเป็นแม็กหนึ่งอ่ะจะตายทั้งตัว หนีป่ะเพื่อนอ๊ะ พี่เกิดพี่เกิดตรงนี้เลยเหรอ อ่า reload อะไรวะเนี่ย แต้มนำแล้วแต้มนำแล้วนะครับโอเคหลังจากเล่นเป็น หลังจากเล่นเป็นหลังจากเล่นเป็นไม่ยาก เออจากเล่นเป็นไม่ยาก ภาพก็สวยแล้วยังยิงมันอีกนะครับโอ้โหสุดยอด อ่า ใครยิง อุ้ย อะไรวะน่ะ อืมมาเดี๋ยวเพื่อน double kill reload ข้างหลังมี ข้างหลังมี ข้างหลังมีหมดแล้วข้างหลังมีข้างหลังมีมาเริ่มขึ้นเริ่มเริ่มเข้ามือขึ้นมือแล้ววะ อ่า ว่าไงเพื่อนตายหน่อยดิเพื่อนเฮ้ยปืนจริงนะ อันนี้ sniper หรือเปล่าโทษที โอเค โอเคผมว่าผมอาจจะเหมาะกับกาลิวครับทุกคน เออ reload เออ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเกิดตอนหน้าต่อตาเลย no scope ด้วยนะ ก็ no scope ไปดิเพื่อนไม่ได้ว่าอะไร <laughs> เราเล่น เอ็ม จี บ้างอะอยากลองเล่น เอ็ม จี บ้าง พี เก้าสิบ ไหมเออ พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ ชึบชึบ ชึบชึบ ดิสกองซ่าดูดอะไรวะ ผมทำอะไรผิดอะ ผมทำอะไรผิด อืมดูดี เออเออเย้ยเพื่อนใจเย็น อะ บ้าเอ้ย นี่ผมคิวไปกี่ตัวละยี่สิบเอ็ดตัว เออ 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 ยิงหมดอะมาเหอะ เออมา เฮ้ยอยากเล่น ทอมมี่ทอมมี่กัน เออทอมมี่กันสรุปมันต้องยิงกันเองปะ ไม่รู้อะเห็นผมโดนผมโดนคนอื่นยิงก่อนนะผมเลยยิง เออผมโดนคนอื่นยิงก่อนนะผมเลยยิงนะฮะ เออผมโดนคนอื่นยิงก่อนนะ มันมีคนเปิดประเด็นผมก่อนนะ มันยิงกันได้ปะวะ โอ้ my god ปืนเป็นอะไร reload มีคนเกิดมีคนเกิดหรือเปล่าข้างบน เออ โอเค ว่าไงครับพี่ดอง reload เอ้ย สุดยอด โอ้โหลูก อะไรวะเนี่ยเออ <laughs> ยืนให้ยิงเลยครับขอบคุณครับ ยืนนิ่งๆอย่างนี้ผมละชอบเลยครับปืนพกหน่อยไหม แต่ลองปืนพกแบบนัดเดียวมั่งอือ ชึบชึบงอ ท่าเดียวกันเลย เออ ยี่สิบเอ็ดวิสุดท้ายครับทุกคน อ่ะ อุ้ย reload ชึบชึบ เอ้าไม่โดนเหรอ ยี่ไม่โดนเหรอครับโทษที แต่ชนะแล้วนะห้าร้อยละ เออโหหมดไปเป็นครึ่งแม็กสุดยอดครับทุกคน very good สนุกดีนะเฮ้ยมีคนโหวตคลิกเฉยเลยว่ะ เออ เหมือนผมแหลกเหรอ หรือเปล่าอะไรยังไงอ่ะช่างมันเลยครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะผมมาเล่นเอาสนุกๆอยู่แล้วนะครับก็ภาพสวยมากนะครับภาพสวยจริง เทียบกับ Phantom Forces ผมว่าภาคเอ่อ Counter Blox สวยกว่านะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นั้นทุกคน สวัสดีครับไม่เล่นนานอ่ะก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยรู้โหมดเท่าไหร่นะ <laughs> บ๊ายบาย